สมัยอ้ายอะน้อง 10 รุม 1น่ะอ้ายก็ผ่านมาแล้ว
โอ้ อ้ายอยู่ฝั่งหนึ่งติครับ
อยู่ฝั่ง 10 เฮ้ย อะไรอะ อ้ายนี่แหละยาวคนเดียวกับฝั่ง 10 อะ
ป๊าด อ้ายคือยืนอยู่ได้ครับ
เว้ย อ้ายก็ทั้งโดดทั้งเตะทั้งตีกันแล้ว สุดท้ายเนี่ย พวกมันเนี่ยต้านทานแรงปะทะอ้ายบ่ไหว <laughs> แล่นหนีเตลิดเปิดเปิงไปเบิด <laughs> แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งไอ้น้อง อ้ายสิเว้าสู่ฟัง 40 รุม 2 อะ สู้ได้ยินเนี่ย สู้สิตกใจ สมัยอ้ายกับไอ้เมย์อยู่บ้านแดง ปาทูบนี่สองข้างฝั่ง ถนนก็เปลี่ยว เดี๋ยวเนี่ยมีวัยรุ่นประมาณ 40 คน อาวุธนี่ครบมือ
เฮ้ย แล้วอ้ายเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
เว้ย สปาร์ตานี่สองเล่ม ถือไว้สองข้างจั่งซี้แหล้ว พวกโตเห็นยางในรถบ่ อ้ายนี่เอามาพันมือสองข้างนี่ เนี่ย แบบเนี้ย ถือวุ่นเลยอะ ย้านมันหลุดมือนะ อ้ายก็เปิดศึกก่อนเลยแหล้วนี่ แกว่งดาบใส่มันเลย แกว่งดาบปานหนังจีนน่ะน้อง <laughs> อ้ายก็ฟันเอาฟันเอา รอดมาได้เอาทุกมื้อนี่ล่ะ
ป๊าด เอ้า แล้วไอ้เมย์นี่ล่ะอ้าย เอ้า นั่นดิ ไอ้เมย์อะ ไอ้เมย์ ไอ้เมย์
เอ้า แม่นหยัง แม่นหยัง
เอ้า
เฮ็ดหยังกัน
คือว่าไอ้เมย์แกไปโชคผ่าน 40 รุม 2 มาแล้วติครับ เป็นไงนะครับ
อ๋อ แม่น
เรื่องเป็นจั่งใดนะครับอ้าย
อ๋อ ถืกเขาตีคือหมานี่แหละ
อ้าว
นี่ ฮอยแผลเป็น
โอ้ ถืกเขาฟันแม่นบ่ครับอ้าย
เออ ถืกมันนี่แหละฟันน่ะ
แน่ คือว่าจั่งซั้นอ้าย
เอ้า กะจานโชคกันเด้ เอายางในรถพันมือใส่ดาบสองข้างอย่างดี กูว่าแม่นแต่สิแล่นไปฟันเขา ฟันป่าทูบแล่นหนีเสยไหม อ้ายเนี่ยก็แล่นหนีไปนำกันกับจานโชคนั่นแหละ จานโชคก็ฟันป่าทูบ ฟันไปฟันมา มีดหลุยมาใส่ขาอ้ายนี่แหละ ไปก็บ่ได้ บัดนี้เขาแล่นมาทันบัดนี้ ถืกตีจั่งหมา โอ้
เฮ้ย ข้อยว่ามันของแท้ บ่ได้แท้ ขี้คุยตัวนี้ ปะปะเฮา นี่นี่
เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีอีกเรื่องหนึ่งไอ้น้อง อย่าฟ้าว